One, two, three, come on!
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ สมยศนะครับ กับร้านออมทรัพย์โมบายเหมือนเคยนะครับ วันนี้ผมมีได้ซื้อนะครับ อุปกรณ์เครื่องมือนะครับ มาชิ้นใหม่นะครับ ก็จะเป็นในสองตัว ที่เราเห็นตัวนี้เลยก็คือ Hakko นะครับ เก้าห้าหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ซื้อมาใหม่เลยนะครับ ผม Hakko เก้าห้าหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะกล่องไปพร้อมๆกันครับ เรามาดูว่าอุปกรณ์ชิ้นไหน ภายในกล่องเนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ที่มากับ ตัวเครื่องนะครับ ที่เราซื้อครั้งแรกนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น Hakko เก้าห้าหนึ่ง นะครับผม มาเริ่มกันเลยครับ ครับ เปิดฝามาครับ ก็จะมีในส่วนของตัวคู่มือนะครับ ผมอ่านบ่อยมากครับ วางไว้ก่อนนะครับ เปิดฝั่งนี้หมดไปยัง อ่าก็จะเห็นตัวอ่าเครื่องแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราเปิดฝั่งก่อนนะครับ ก็จะมีชุดนี้อ่าผมหยิบออกมาก่อนนะ ผม อ่าครับตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ภายในกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหนึ่งก็คือแน่นอนนะครับ สายไฟสายปลั๊กนะ นี่เลยครับ เอาไว้ก่อนนะครับ ต่อไปก็คือเป็นในส่วนของตัว ด้ามนะครับ ด้ามตัวสายกับตัวด้ามของ สำหรับเสียบปลายหัวแร้งนะครับ เลย ต่อไปในถุงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว ผมแกะเลยนะครับ ตัวปลอกนะครับ ปลอกสายปลายนะครับ สายนะครับ สำหรับต่อแท่นสลิปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนตัว อุปกรณ์สำหรับเซตค่าแล้วก็สายครับ ครับ อันนี้เป็นในส่วนตัวฟองน้ำนะครับ นี่ยางสำหรับจับนะครับ จับปลายหัวแร้งเวลาเราเปลี่ยนหัวแร้งนะ อ่า ครับสำหรับ ชิ้นนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแท่นนะครับแท่นสำหรับวางนั่นเองนะสำหรับวางปลายหัวแร้งนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนตัวเครื่องครับ อ่านี่ครับ ก็ครบเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ภายในเซตแล้วนะครับ ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมว่าในส่วนของตัวภายในเซตนะครับที่เราซื้อมานะครับเขาจะไม่ได้ในส่วนการแถมตัวปลายมานะครับเวลาเราสั่งซื้อนั้น ดูให้ดีว่าเขาแถมปลายหรือเปล่านะครับขึ้นอยู่กับทางบริษัทที่เขานำมาขายนั่นเองนะครับผม ในส่วนราคานั้นก็อยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะครับหมื่นประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทนะครับไม่ไม่ไม่รวมปลายนะถ้าอย่างในส่วนของตัวผมเนี่ยเคยใช้ตัว Hakko อยู่แล้วก็สามารถใช้ปลายเดิมที่เป็นปลาย ที สิบสอง ได้เลยนะครับตัวนี้ อ่ะ หลักๆนะครับผมก็จะใช้อยู่สองปลายนั่นเองนะครับ <coughs> ก็คือจะเป็นในส่วนของปลายนะครับ ที่เป็น อ่า หัวทู่นะครับหรือหัวภูกันนั่นเองนะครับแล้วก็ปลายแหลมตัวนี้นะครับมีสองแบบที่ผมใช้อยู่เนาะในส่วนของตัว เอกสารที่เขาให้มานะครับก็จะมีในส่วนของตัวเรื่องของ ปลายนะครับให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับตัวปลายนะ นะครับก็จะมีเรื่องของปลอกด้ามจับนะครับอุปกรณ์ต่างๆให้เราเลือกได้นั่นเองครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกผมจะเริ่มเสียบในส่วนของตัวสาย sleep mode แล้วกันนะครับ สาย sleep mode นะ ด้านหลังนะครับมันก็จะมีในส่วนของตัว อุปกรณ์สำหรับต่อพ่วง sleep mode นั่นเองนะครับตรงนี้นะ เสียบเข้ากับตัวเครื่องครับหลังตัวเครื่องก็จะมีในส่วนของช่องนะครับสำหรับเสียบนะ นั่นเองนะครับตัวนี้นะ อ่าเสียบไปแบบนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัว อ่า สายนะครับตัวสายตัวนี้นะเห็นไหม ครับ สายตัวนี้ก็เสียบเข้ากับตัวหน้ากล่องนะครับ อ่าเสียบให้มันลงแก๊ปนะครับตัวนี้แน่นละนะครับ จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือสายไฟนะ เดี๋ยวผมเอาไว้ก่อน ตอนนี้ผมก็จะใส่ตัว นะครับ ตัว ปลายนะครับ กับตัวปลอกที่เขาให้มา เราซื้อปลายมาปุ๊บนะครับ ให้ดันลงไปตัวนี้นะ ดันลงไปตัวนี้ครับ ให้มีเสียงครับ แบบนี้ก็คือแน่นละนะครับ ถ้าเรากดไม่สุดนะครับ ไม่มีเสียงแบบนี้นะครับ มันก็จะไม่แน่นนั่นเองนะ มันก็จะลงไม่สุดเวลาเราเสียบเข้าไปข้างในนะครับ ให้กดให้แน่นจนมีเสียงนะ แบบนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็เอาตัวปลอกเนี่ยมาใส่ตรงก้ามปูตัวนี้นะ ชัดไหมนะครับ ใส่ลงไปแบบนี้ครับ นี่ ให้มันล็อกแก๊ปเหมือนกันนะครับ พอมันล็อกแล้วมันก็พร้อมใช้งานนะครับ เราก็มันวางนะครับตรงนี้ ไปสลิปตรงนี้นะ อ่า วิธีนะครับ หนึ่ง เดี๋ยวผมจะทำการเสียบปลั๊กเลยแล้วกันนะครับ อ่าครับผมเสียบปลั๊กเลยนะครับ อ่าครับ ในส่วนของรุ่นนี้นะครับ ในส่วนของตัวสวิตช์ปิดเปิดจะอยู่ด้านบนนะครับ ผมด้านบนนะครับ เรากดสวิตช์ปิดเปิดครับอ่าก็จะมีไฟหน้าจอขึ้นนะครับ พร้อมกับอุณหภูมิเห็นไหมตอนนี้คือไม่เจอปลายนั่นเองนะครับ ถ้าฟ้องแบบนี้นะครับ อ่าผมทำการปิดก่อนนะครับ แล้วผมทำการถอด เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าผมใส่ปลายไม่แน่นนั่นเองนะอ่าแบบนี้ครับ แล้วเสียบเข้าไปครับ อีกทีหนึ่งครับ กดสวิตช์เปิดครับ อ่าก็ยังแจ้งนะครับ สายตัวไหนไม่แน่น เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับ ทดสอบอีกทีนึงครับ อ่าตอนนี้อุณหภูมิก็วิ่งขึ้นไปแล้วนะครับเห็นไหม อ่า อ่าจนถึงอุณหภูมิที่กำหนดนะครับอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับก็จะสามารถทำงานได้นั่นเองนะครับ อ่าครับนี่นะครับ ทำงานได้เลยพอเรานะครับเลิกใช้งานนะครับเรามาวางที่ตัวแท่นนะครับ แบบนี้นะครับ ตัว หน้าจอนะครับก็จะขึ้นว่า sleep mode นะครับเห็นไหมแบบนี้นะครับ อ่า นะครับก็จะปรับอุณหภูมิลงไปที่ประมาณหนึ่งร้อยองศานะแต่ปลายก็ยังร้อนอยู่นะครับหนึ่งร้อยองศานะครับหลังจากที่เรายกนะครับยกปลายขึ้นนะครับมันก็จะทำงานแบบนี้นะเห็นไหม ก็จะเริ่มไต่ อุณหภูมิขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตัวนี้ถ้าเราวางมันก็จะสลิปนะครับผม ให้เราแบบนี้นะครับอ่า สมมตินะครับถ้าเราต้องการที่จะ เปลี่ยนปลายนะครับพูดถึงการเปลี่ยนปลายก่อนนะครับอ่าผมก็จะทำการปิดเครื่องครับ และทำการนะครับจับตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงในส่วนตัวปลอกสีเหลืองนี้ออกนะครับแบบนี้นะ อ่าดึงออกแบบนี้นะครับแบบนี้เห็นไหม แล้วก็นี่ครับ ที่เขาแถมมาให้นะนะครับสำหรับจับแล้วก็ดึงออกแบบนี้นะครับอันนี้ก็เก็บไว้นะครับ เราเอาปลายใหม่นะครับที่เราต้องการนะครับ มาใส่เลยแบบนี้ นะครับแล้วก็เอาเสียบเข้าไปนะครับ นี่ แล้วก็เปิดสวิตช์ใช้งานได้เลย สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ขี้เกียจนะครับที่ขี้เกียจ ถอดตรงนี้ออกนะครับหรือขี้เกียจจับตรงที่มันร้อนนะครับผมก็จะมีแบบนี้ นะครับในส่วนตัวปลอกเนี่ยที่เขาก็จะมีแนะนำมาให้เรานะครับ ไหมมันมีอยู่หลายสีแบบนี้นะครับเราก็ทำการซื้อหลายๆสีแบบนี้เนี่ยอย่างผมเนี่ยผมก็จะซื้อมาหลายสีเพื่อที่จะใส่ปลายไว้นะครับ เวลาเราเวลาที่เราต้องการเปลี่ยนปลายนะครับเราก็แค่ถอด ตัวปลอกออกแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้อ่าไม่ต้องไปจับที่มันร้อนๆนั่นเองนะตัวนี้นะครับอ่ะ ต่อไปนะครับมาถึงวิธีการเซตนะครับเซตค่านะครับเซตค่าของตัว เครื่องนะครับผมอ่า ให้เราเปิดเครื่องครับ ผมจับตัวปลายขึ้นมานะ ถ้าเราต้องการที่จะปรับอุณหภูมินะครับปรับอุณหภูมินะครับเดี๋ยวรอให้มันวิ่งขึ้นไปก่อนเนาะ ผมวางไว้ตรงข้างๆนี้นะ ถ้าสมมุติตัวนี้อุณหภูมิที่เราตั้งไว้คือสามร้อย ห้าสิบองศานะครับก็ให้เราเนี่ยเสียบตัวแผ่นสีน้ำเงินตัวนี้นะ นะครับถ้าหากว่าใครไม่มีตัวแผ่นสีน้ำเงินตัวนี้ ก็สามารถนะครับตัดนะในส่วนของตัว เสื้อ ซิมการ์ดที่เราขายก็ได้นะครับเดี๋ยวผมตัวอย่างให้ดูนะ นี่ครับ แบบนี้เราก็ตัดให้มันเป็นอ่า บากแบบนี้นะลงไปแบบนี้นะครับเพื่อที่จะเสียบเข้าไปตรงที่รูนี้ครับ อ่า หลังจากเสียบเข้าไปนะครับตัวหน้าจอนั้นมันก็จะเริ่มกระพริบครับ แบบนี้นะพอมันเริ่มกระพริบปุ๊บเนี่ยเราสามารถกดอัพได้ครับผมตัวนี้จะปรับได้สูงสุดที่สี่ร้อยนะครับตัวนี้หลักหลักหลักร้อยเนี่ยสี่ร้อยนะครับ กดถัดไปนะครับกดถัดไปกดดอกจันนี้นะ เนี่ยก็สามารถปรับขึ้นไปที่ประมาณสี่ร้อยแปดสิบนะ จำไม่ผิดนะครับสี่ร้อยเก้าสิบนะ ปั๊บแบบนี้นะครับแล้วก็กดถัดไปนะครับ หลักหน่วยเราก็ปรับได้ครับเห็นไหมแล้วก็กดตึ๊ก แล้วก็กดเครื่องหมายชาร์ปนะครับ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอันดับต่อไปนะครับในเรื่องของหมายเลขปลายครับหมายเลขปลายนะครับว่าเราจะใช้ปลายเบอร์อะไรนั่นเองนะตัวนี้ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ตั้งกันนะครับผมตัวนี้ก็ใช้ตัวเฉยๆก็ได้นะครับผมตัวนี้ ไม่ค่อยได้ตั้งกันนะครับ ว่าปลายของเรามันเบอร์อะไรอย่างยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ที สิบสอง บี ซี สอง นะครับ บี ซี สอง ผมลองปรับดู ครับ ในคู่มือเขาจะบอกอีกทีนึงว่าถ้าเราใช้ปลายเนี่ยจะปรับไปที่เลขอะไรนั่นเองนะครับผมปรับไว้ที่เลขเลขสิบแล้วกันนะ แค่นี้เรียบร้อยครับ มันก็จะเริ่มไต่อุณหภูมิตามที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะ ผมขออนุญาตอีกทีนึงนะครับ ครับ น่าจะอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบนะผมปรับที่สี่ร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับ ครับ อ่า ออกการ์ดออกนะครับ มันก็จะวิ่งไปที่สี่ร้อยห้าสิบเห็นไหมครับถ้าเราต้องการที่จะปรับขึ้นปรับลงนะครับก็แค่เสียบนะครับผม ลง ถัดไปสามร้อยแปดสิบนะครับ ตึ๊บตึ๊บ นี่ปุ๊บมันก็จะวิ่งนะปรับไปที่อุณหภูมิตามที่เราตั้งไว้นั่นเองนะครับก็คือสามร้อยแปดสิบนะ อ่าแบบนี้ครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ต้องการที่จะประหยัดงบนะครับผมก็อย่างตัวนี้ผมก็ใช้ในส่วนตัว Hakko เก้าห้าหนึ่ง มือสองอยู่นะครับแต่แล้วแต่ว่าสภาพที่เราซื้อมามือสองมันเป็นยังไงนะครับว่าดีหรือไม่ดียังไงนะครับ สำหรับผมที่เปลี่ยนจากมือสองนะครับตัวเดิมเนี่ยมาเป็นมือหนึ่งนะครับเพราะว่าอยากได้ในส่วนตัวแท่นตัวสลิปตัวนี้นะอุปกรณ์ตัวสลิปนะครับเพื่อให้ เวลาเราใช้งานเสร็จแล้วนะครับ เราเอามาวางเนี่ยทำให้ตัวเครื่องเนี่ย sleep mode นะครับแล้วก็ ลดอุณหภูมิของตัวปลายไปนะครับทำให้ปลายน่ะไม่เสียหายได้ง่ายนั่นเองนะแต่สำหรับพี่ๆท่านใดเนี่ยที่งบประมาณไม่ถึงนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้แทนได้ครับสวิตช์ปิดเปิดตัวนี้ได้นะ คือเราใช้งานเสร็จแล้วก็ให้เราปิดไว้นะครับพอเราจะใช้งานต่อไปเราก็มาเปิดตัวนี้นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกสบายที่พี่ๆต้องการที่จะเลือกใช้งานนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเกี่ยวกับคลิปแกะกล่องแล้วก็รีวิวการใช้งานนะครับตัว Hakko เก้าห้าหนึ่ง นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปแล้วครับ
กดแชร์กดใช้ฉันจะโมบายอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนี่นะคะ เย้